จอนเดียร์ห้าศูนย์สี่ห้าครับ <laughs> หากันอยู่ไหมครับ รถคันนี้รถลูกค้าตีเทิร์นเข้ามานะครับ รถยังไม่ได้ตรวจเช็คนะครับ ลูกค้าซื้อตามสภาพได้เลยนะครับ สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพันบาทนะครับ หรือลูกค้าซื้อแบบเช็คได้ครับ ซื้อแบบเช็คก็มีเปลี่ยนยางหลังให้คู่นึงครับ เปลี่ยนเบาะนะครับ เก็บสีครับ ตรวจเช็ครถซึมทั่วไปครับ สามแสนเก้าหมื่นห้าพันบาทนะครับ ซื้อแบบเช็ค สามแสนเก้าหมื่นห้าพันบาท หรือซื้อแบบตามสภาพไปเลยนะครับ สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพันบาทนะครับ รถสวย รถเครื่องดีนะครับ ลูกค้ารถเครื่องดีนะครับรถไม่ต้องไปเก็บงานเพิ่มนะครับ มีด้อยหน่อยก็คือยางหลังนะครับ สีก็ยังดีอยู่นะครับ หางมาพร้อมผานบุกเบิกสี่นะครับ ผานบุกเบิกสี่อย่างนี้เลยนะครับ ลูกค้าเลือกผานบุกเบิกสี่ได้ ลูกค้าเลือก ไม่เอาผานก็ได้นะครับ สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพันบาทนะครับ ลูกค้าใครมองหาจอนเดียอยู่นะครับ ตอนนี้เพิ่งเข้ามานะครับ ช่วงนี้กำลังหายากครับจอนเดียจอนเดียห้าศูนย์สี่ห้าครับ สนใจก็ ศูนย์ แปด เจ็ด สอง สอง สี่ สี่ ศูนย์ สอง สาม นะครับ เป็นรถตีเถินเข้ามาเครื่องดีเกียร์ดีระบบปกตินะครับ ใครมองหาจอนเดียอยู่ก็เชิญนะครับ